นำเสนอโดย World Gas แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ปูนอินทรีย์ปูนดีได้ดั่งใจ คอนวูดนวัตกรรมเพื่อโลกสวย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Living at Home รายการ Lifestyle and Home Variety ที่คุณชื่นชอบ วันนี้นะคะ เก่งกวิศลาจะพาเราไปเยี่ยมบ้านฮวงจุ้ยค่ะ ส่วนก้อยธัญวลัยจะพาเราไปช็อปเฟอร์นิเจอร์จีนที่อยู่สุขุมวิท 16 ที่ร้านมาคาซ่านั่นเองนะคะ ซึ่งสองสถานที่นี้คุณผู้ชมเป็นสถานที่ที่จุดประกายเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ก่อนที่เราจะไปพบกับเก่งกับก้อยนะคะ ตอนนี้เราไปเติมยิ้มอิ่มเพลินกับตั๊กแตนกันก่อนค่ะ
แก๊สหมดพี่ชาติสั่งแก๊สถังหนึ่ง World Gas
僕が君と出会う前、こんな僕らはまだ一緒。
พี่เอา World Gas นะ
แก๊สหมด กดสั่งเวิลด์แก๊สนะครับ
ช่วงเติมยิ้มอิ่มเพลินกับ World Gas สนับสนุนโดย World Gas แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
สวัสดีค่ะ ช่วงเติมยิ้มอิ่มเพลินกับ World Gas วันนี้ ตักแตนก็จะขอพาคุณผู้ชมไปหาสถานที่ hang out ในบรรยากาศสบายๆค่ะ พร้อมทั้งชิมอาหารอร่อยๆ สไตล์ฟิวชั่น ทั้งอาหารยุโรปและอาหารไทยที่ร้านบายูโครงการอินพระราม 3 ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
The future, unwilling to guide us, guide us.
ร้านบายู ร้านอาหารกึ่งบาร์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการแต่งร้าน และการนำเสนออาหารและเครื่องดื่ม ภายในร้านได้จัดสรรพื้นที่ให้บริการอย่างเป็นสัดส่วนลงตัว สไตล์การตกแต่งสะท้อนเอกลักษณ์เฉพาะตัวผ่านการตกแต่งสไตล์ loft จากสไตล์การตกแต่งร้านที่เป็นเอกลักษณ์รวมไปถึงการสร้างสรรค์เมนูอย่างลงตัวทำให้เมนูอาหารทุกๆ จานของร้านบายูนะคะ ออกมาหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สำหรับร้านบายูนะคะ ก็เปิดให้บริการ 2 รอบด้วยกันค่ะ รอบกลางวันก็จะเป็นอาหารไทยและไทยฟิวชั่นค่ะ และส่วนรอบเย็นนะคะ จัดเต็มได้เลยกับ Full Course ค่ะ สไตล์ฟิวชั่นยุโรปและไทยค่ะ ใครที่บอกว่าอยากจะมาดินเนอร์อาหารแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาได้เลยค่ะที่ร้านบายู แต่ว่าตอนนี้ตักแตนว่าตักแตนเริ่มหิวแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอสั่งออเดอร์ก่อนละกันนะ
I should've known from the very start I wasn't gonna get very far. And all the dreams that I had in my
มาแล้วนะคะสำหรับเมนูจานแรกของเราที่เขาบอกว่าเรียกน้ำย่อยได้ดีจริงๆ เพราะว่าจานนี้แซ่บเวอร์ค่ะ ก็จะมีทั้งความสดของแซลมอนนะคะ ที่พันของตัวกุ้งไว้แล้วจะบอกว่ากุ้งที่นี่นี่ไซส์ใหญ่มากๆ นี่ขนาดแบบว่า มาแบบเป็นคำๆด้านล่างเป็นเนื้อทูน่าสดค่ะ ก็มาผสมผสานกันระหว่างเนื้อแซลมอนสด กุ้งสด แล้วก็ทูน่าสดนะคะ แล้วเขาบอกว่ากิมมิคของที่นี่นั่นก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แบบว่าสีสันแซ่บมากๆ ให้ดูจากสี ที่อื่นเนี่ยอาจจะเป็นแค่น้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดา แต่ว่าที่เนี่ยมีกิมมิคอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือเป็นวาซาบินะคะ ซ่อนอยู่ด้านล่างของคำนี้ จะทำให้มีกลิ่นวาซาบิฉุนนิดๆซ่าหน่อยๆของวาซาบิ แต่ว่าได้รสชาติจี๊ดจ๊าดแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดไทยอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ ว่าจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหน รู้สึกได้กลิ่นของวาซาบินิดๆนะคะ ด้านใต้แต่ว่า สำหรับใครที่บอกว่าอาจจะไม่ทานวาซาบิจะบอกว่าจริงๆอ่ะมาแค่กลิ่นจริงๆ แต่ไม่มีรสชาติไม่มีอะไรที่แบบ ฉุนมากเลย แล้วก็ จะได้กลิ่นความหอมของวาซาบิ แล้วก็ที่จี๊ดจริง ๆ คือน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบว่าแซ่บมาก คำแรกเท่านั้นน้ำตาไหลเลยค่ะ ใครที่บอกว่าทานเผ็ดได้ไม่มากก็อาจจะราดเบาๆอะไรเงี้ยใครที่บอกว่าอยากได้รสชาติที่แบบจี๊ดจ๊าดเลยก็ตักใส่เต็มที่เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ พอมันผสมกันลงตัวมากๆ ระหว่างความสดแล้วก็ความหวานของเนื้อปลานะคะ เนื้อปลาทูน่าแล้วก็แซลมอนแล้วก็ตัวกุ้งด้วย เขาบอกว่าสุดยอดจริงๆ และมาถึงจานสุดท้ายนะคะ เป็น main course signature ของที่นี่เลยก็ว่าได้นะคะ เป็น chicken Bavarian หรือว่าสเต็กไก่บาวาเรียนนั่นเองที่เขาบอกว่าเป็นไก่ที่ใช้น่องสะโพกแล้วก็เป็นไก่ stuffing นะคะ ด้านในก็จะแบบนำออกมาปรุงรสคลุกเครื่องเทศ แล้วก็ใส่ยัดกลับเข้าไปในตัวไก่ใหม่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะทานคู่กับน้ำเกรวี่แล้วก็จะมีมันฝรั่งแล้วก็ด้านล่างของมันฝรั่งนะคะ ก็จะเป็น apple cheddar
Is it a race or a chase? It's a difficult one.
เนื้อไก่แบบว่า เข้ากันได้ดีมากแล้วก็มีรสชาติจะบอกว่า จริงๆเนี่ยส่วนที่นักแตงตักเนี่ย ยังแบบอาจจะมีน้ำเกรวี่ราดไม่เยอะนี่ก็แค่แบบแค่กินเนื้อไก่เฉยๆก็ยังอร่อยแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าอยากเพิ่มความเข้มข้นก็อาจจะเอาน้ำเกรวี่ราดไปนิดนึงก็ได้นะคะแล้วก็จะบอกว่า ตัวหนังของ chicken Bavarian เนี่ยกรอบมากๆแล้วก็ด้านในเนื้อนุ่มกลมกล่อมมากๆจริงๆเดี๋ยวเราลองทานคู่กับ apple cheddar ค่ะ พอทานคู่กับ Apple Cider นะคะก็จะให้แบบรสชาติเป็นอีกแบบนึงค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่อาจจะชอบแบบความหวานกลมกล่อมของแอปเปิลนะคะแล้วพอมันมาผสมกับเนื้อไก่ก็อาจจะให้อีกรสชาติหนึ่งเลยก็ยังไงก็มาที่นี่อย่าลืมมาสั่งนะคะกับ Chicken Bavarian ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะตั๊กแตนรวมไปทั้งรายการแล้วก็ World Gas เนี่ยก็มีน้องเติมสุขมามอบให้ทางร้านบายูด้วยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปร่วมสนุกชิงของรางวัลกับ World Gas กันก่อนค่ะ วันนี้ชวนมาร่วมสนุกชิงรางวัลกับ World Gas รับไปเลยทันทีโปรโมชั่น Mix and Match จากร้านบายู เพียงหยิบมือถือพร้อมตอบคำถามจาก World Gas ง่ายๆวันนี้ว่า ร้านที่ตั๊กแตนพามาชิมอาหารในวันนี้ชื่ออะไร ระหว่าง บายูพิมพ์ WGT เว้นวรรค1 2U พิมพ์ WGT เว้นวรรค2ส่ง SMS มาที่ 4694100 ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะตั๊กแตนก็ต้องขอขอบคุณทาง World Gas ค่ะที่ให้ตั๊กแตนได้มาส่งมอบช่วงเวลาดีๆแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะแก๊สหมดกดสั่ง World Gas ค่ะที่เบอร์ 022723333 ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเจอกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
แก๊สหมดพี่ชาติสั่งแก๊สถังหนึ่ง World Gas
僕が君と出会う前、こんな僕らはまだ一緒。
พี่เอา World Gas นะ
แก๊สหมด กดสั่ง World Gas นะครับ
ถึงไหนแล้วครับ
มีคนบอกว่า TNC คอนกรีตเนี่ยส่งไวไวเพราะรถเราวิ่งทะลุมิติได้
จะถึงแล้วเหรอครับ ไม่เห็นเลยครับ
สวัสดีครับ แต่ความจริงเพราะเรามี tracking system ทำให้เราจัดส่งฉับไว ส่งได้ดังใจเทไวทุกที่ต้องอินซี
ช่วงเยี่ยมบ้าน สนับสนุนโดยปูนอินทรีย์ปูนดีได้ดั่งใจ
คุณที่เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยช่วงเยี่ยมบ้านวันนี้ค่ะเก่งกวิศลาปัทมสูตรจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาจารย์ดังด้านศาสตร์ของฮวงจุ้ยค่ะอาจารย์ท่านบอกนะคะว่าฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาศาสตร์เลยล่ะค่ะ
ค่ะและตอนนี้เก่งก็อยู่กับผู้ที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วนั่นก็คืออาจารย์ณัฐวัฒน์ประภาเทพนั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจาร
คะ
ครับ
ได้ยินว่าอาจารย์เนี่ยเชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของการศาสตร์ฮวงจุ้ยมาก
ครับผม
อยากให้อาจารย์เล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วศาสตร์ฮวงจุ้ยมันคืออะไรอะคะ
ก็จริงๆแล้วศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นหลักการหรือว่าหลักเกณฑ์นะที่อิงเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติเป็นหลัก
ค่ะ
นะก็คือคนเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรจะเป็นไปในทางเดียวหรือสอดคล้องกับหลักหรือกฎเกณฑ์ของธรรมชาตินะครับแล้วก็อย่าง
อืม ค่ะ
ชื่อของฮวงจุ้ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ถ้าแปลตามตัวจริงๆเนี่ยฮวงก็แปลว่าลมนะครับจุ้ยก็แปลว่าน้ำเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยก็คือเป็นการปรับทุกสิ่งทุกอย่างอะไรของเราเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องเป็นไปตาม
ค่ะ อืม ค่ะ
กฎเกณฑ์ของธรรมชาติเป็นหลักนะครับอันนี้ก็คือเป็นหัวใจของฮวงจุ้ยที่แท้จริงนะครับเป็นวิทยาศาสตร์ล้วน
แล้วอย่างนี้อาจารย์เริ่มเข้ามาศึกษาศาสตร์ฮวงจุ้ยตั้งแต่เมื่อไหร่และได้ยังไงอะคะ
ๆอันแรกเลยเนี่ยก็คือเริ่มจากตอนที่อาจารย์ เรียนจบ
ค่ะ
นะเรียนจบมาทางสายวิศวกรรม นะเพราะงั้นเนี่ยก็เกี่ยวเรื่องของการสร้างบ้านและอาคารทั่วไปอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ ในช่วงแรกๆที่จบมาเนี่ยก็เป็นช่วงกระแสที่ในช่วงนั้นเนี่ยฮวงจุ้ยค่อนข้างแรง
ค่ะ
นะแล้วก็มีอยู่หลังหนึ่งเหมือนกันที่ อาจารย์เขาเรียกว่าออกแบบเสร็จแล้วนะควรจะเข้าใจว่า
ค่ะ
คนที่ศึกษาทางด้านวิศวกรรมเนี่ยกว่าจะออกแบบบ้านเสร็จหลังหนึ่งเนี่ยต้องไปคำนวณแล้วว่า
รับน้ำหนักยังไง
คาน รับน้ำหนักยังไงใส่เหล็กอะไรยังไงเนี่ยเพราะงั้นคำนวณไว้หมดทุกอย่างแล้ว
อืม ยากเนาะ ค่ะ
หลายเดือนนะกว่าจะบางถ้าเกิดหลังใหญ่ๆมากบางที 2-3 เดือนกว่าจะเสร็จ
ค่ะ
นะแต่ สิงแสฮวงจุ้ยมา5 นาทีแก้หมดเลย
ค่ะ คือทุกอย่างที่เราทำมา2 เดือนสินแสบอกนี่ไม่เอานี่ไม่ถูกแก้แก้แก้
แก้หมดเลยรู้สึกช็อกว่าเอ๊ะคือมันคือศาสตร์อะไรอ่ะมันคือศาสตร์อะไรอ่ะทำไมทำลายความ
ค่ะ เราเรียนมา4-5 ปีอ่ะ
4-5 ปีกว่าจะจบนะ
โอ้
เนาะแล้วออกแบบหลังหนึ่งหลายเดือนนะสิงแสมา5 นาทีเองสิงแสรื้อหมดเลย
อืม ล้มหมดเลย
นะเพราะงั้นเนี่ยก็เลยเป็นแรงผลักดันเหมือนกันว่าเอ๊ะงั้นเราควรจะไปศึกษาหน่อย พอเปิดประตูปุ๊บนะก็จะได้ยินเสียง นะได้ยินเสียง
อันนี้คือกระดิ่งโมบาย
นะครับ อันนี้กระดิ่ง โมบายกระดิ่งนะครับ
ค่ะ
นะคือจะสังเกตก่อนเลยว่าบริเวณนี้ เป็นบริเวณที่นิ่งเงียบ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยสว่าง
ค่ะใช่
นะไม่ค่อยสว่างเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยการแขวนโมบายอย่างนี้นะหรือบางที่อาจจะใช้เป็นลูกแก้วอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
ก็ช่วยในการหนึ่งมีเสียงนะมีความเคลื่อนไหว
ค่ะ
นะสถานที่อย่าให้มีความนิ่งมากไป
เพราะอะไรคะ
ต้องมีความเคลื่อนไหวนะเป็นการแบ่งแยกให้รู้ว่าเป็นที่ของคนเป็นนะ เพราะงั้นคนตายไม่ควรจะเข้ามา
อ๋อ ค่ะ
รบกวนอันนี้การแขวนพอเปิดตัวปุ๊บมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะเป็นการขับไล่หรือเป็นการบอกอาณาเขตบอกพื้นที่ให้รู้ว่าที่นี้เป็นที่ของคนเป็น นะไม่ใช่คนตายเพราะงั้นเนี่ยก็จะกันในเรื่องของวิญญาณสัมภเวสีต่างๆได้
ค่ะแล้วนอกจากตัวโมบายตรงนี้แล้วเนี่ยในโซนนี้มีอะไรที่เป็นส่วนเสริมฮวงจุ้ยอีกไหมคะ
อันนี้ก็จะมีในเรื่องของ โฉลกสีนะโฉลกสีเนี่ยสังเกตจะออกเป็นโทนขาวซะเกือบหมดนะซึ่งจริงๆเนี่ยสีเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างจะแนะนำนะสำหรับคนซึ่งไม่รู้ว่าเราเกิดปีนักษัตริย์อะไรไม่รู้ว่าเราโฉลกอะไรเนี่ยเน้นสีขาวไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะมี องค์เขาเรียกว่าฮกลกซิ่วนะซึ่งหลายคนผมบอกได้เลยว่าเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าฮกลกซิ่วเนี่ยเป็นเทพซึ่งจริงๆไม่ใช่ นะฮกลกซิ่วเนี่ยจริงๆก็เป็นเหมือนเครื่องเตือนสติอันดับแรกเลยการวางตำแหน่งของฮกลกซิ่วต้องวางให้ถูกนะฮะนะก็คือฮกอยู่กลางเนี่ยก็คือ ผู้ชายที่ใส่หมวกขุนนางลกก็คือพ่อค้านะพ่อค้าเนี่ยนะจะอยู่ทางด้านขวามือนะซิ่วซึ่งเป็นผู้เฒ่าที่มีศีรษะร้านมีหนวดเคราตรงกลางแสดงถึงอายุยืนถ้าคนจีนจริงๆแล้วเนี่ยเขาถือว่ามีฮกมีลกแล้วก็มีซิ่วนะอันดับแรกก็คือมีฮกก่อนทุกคนต้องทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตก็จะได้มาซึ่งเขาเรียกราบยศสรรเสริญได้ชื่อเสียงบารมีนะส่วนในเรื่องของรกซึ่งเป็นพ่อค้าเนี่ย
ค่ะ
นะพ่อค้าซึ่งเขาเรียกว่าทำมาค้าขายด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะก็จะย่อมได้มาซึ่งเขาเรียกว่าทรัพย์สินก็คือมีทั้งชื่อเสียงแล้วมีทั้งทรัพย์สินแล้ว
ค่ะ
นะก็มาถึงอายุยืน
อืม
ก็มาถึงความที่มีอายุนั่นเองแล้วก็ตำแหน่งที่วางจริงก็ควรจะเป็นห้องรับแขก
เพราะอะไรคะเพราะทุกคนจะได้เห็น
ฮะเพราะว่าเพื่อทุกคนจะได้เห็นนะจะได้รับรู้และซึมซับ
ค่ะ แล้วสำหรับรูปปั้นข้างๆนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็คือปี่เซียะนะปี่เซียะจริงๆแล้วเนี่ย หลายคนก็วางผิด
ค่ะ
<laughs> หลายคนก็วางผิดนะเพราะตำแหน่งการวางปี่เซียะเนี่ยก็คือให้วางแบบหันข้าง
ค่ะ
นะอันนี้คือการวางหันข้างหรือวางหันหลัง
หันหลังให้เรา
ใช่ไม่ใช่หันวางหันไปหน้าบ้าน
อ๋อคืออ๋อปีเสียควรจะวางหันหลัง
หันหลัง
ให้หน้าบ้านอืม
ให้หน้าบ้านนะหรือวางข้างเพราะอะไรเพราะปี่เซียะคือสัตว์ซึ่งไม่มีรูทวาร
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะงั้นเนี่ยเขาหมายถึงสัตว์ที่เก็บทรัพย์
คือกินเข้าไปอย่างเดียว
คือกินอย่างเดียวฮะก็เก็บทรัพย์อย่างเดียวไม่ถ่ายออกอันนี้ก็เป็นตำแหน่งของ
อืม
ห้องผู้บริหารก็เหมือนกันนะลักษณะของคุณสังเกตถึงแม้จะห้องเล็กเนี่ยแต่ว่าถูกตามหลักฮวงจุ้ย2ข้อ
ค่ะ ค่ะ
นะข้อแรกเมื่อเปิดประตูแล้วต้องไม่ปะทะกับโต๊ะทำงาน
อ๋อ
นะครับนะแล้วก็ข้อ2นะก็ด้านหลังทึบ
ค่ะ ค่ะ
นะด้านหลังมั่นคงนะสังเกตถึงห้องจะเล็กๆแต่ก็เปิดมาแล้วก็ไม่เจอโต๊ะนะฮะ
อืม
เพราะว่า1นะตำแหน่งของผู้บริหารเนี่ยนะฮะ เมื่อเปิดประตูเข้ามาแล้วไปปะทะเลยโดยตรงเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้เขาเรียกว่าผู้บริหารเนี่ยรับภาระหนักนะแล้วก็อีกห้องหนึ่งซึ่งสำคัญมากนะสำคัญมากเลยเนี่ยนะแล้วก็
ค่ะ
80% ของการไปดูเนี่ย ตั้งผิดหมดเลย
เหรอคะ
คือห้องพระ ในห้องพระเนี่ยจะมีเทพอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
นะพระพุทธจะอยู่ตรงกลางนะพระพุทธจะอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีกระถางธูปนะเนื่องจากพระพุทธเราเนี่ย เวลาจุดธูปเนี่ยจะใช้ธูป3ดอก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายนี่จะเป็นองค์พระพิฆเนศ
ค่ะ
นะครับนะองค์พระพิฆเนศก็จะมีกระถางธูปต่างหากนะเนื่องจาก
อืม
พระพิฆเนศเนี่ยต้องจุดธูป9ดอกนะเสร็จแล้วตรงด้านขวามือเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าองค์พระราหู พระราหูก็เช่นกันว่าจะสังเกตว่าจะมีการตั้งกระถางธูปต่างหาก
ค่ะ
นะเนื่องจากพระราหูนี่ต้องใช้ธูป12 ดอก เพราะงั้นที่อาจารย์บอกว่า ส่วนมากมันจะตั้งกันผิดก็คือมาตั้งรวมกันนะแล้วก็ใช้กระถางธูปเดียว
อืม
นะทีนี้
แล้วก็จุดธูปทีเดียว
นะก็จุดธูปแค่3ดอก
อืม
เพราะงั้นถึงจะคุณจะมีองค์พระราหู มีองค์พระพิฆเนศ
ค่ะ ค่ะ
แต่คุณก็เหมือนไม่ได้บูชาท่านเลย เพราะคุณจุดธูปบูชาแต่พระพุทธ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะวางไว้บนหิ้งเดียวกันหรืออะไรก็แล้วแต่
อ๋อ วันนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนคงได้รับความรู้อย่างเต็มอิ่มนะคะแล้วก็อย่าลืมไปจัดออฟฟิศให้ถูกหลักฮวงจุ้ยกันด้วยยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะที่มาให้ความรู้กับเราขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
ถึงไหนแล้วครับ
มีคนบอกว่า TNC คอนกรีตเนี่ยส่งไวไวเพราะรถเราวิ่งทะลุมิติได้
จะถึงแล้วเหรอครับ ไม่เห็นเห็นเลยครับ
สวัสดีครับ
แต่ความจริง เพราะเรามี tracking system ทำให้เราจัดส่งฉับไว ส่งได้ดังใจ เทไวทุกที่ต้องอินซี
Somewhere over the rainbow, way up high.
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆ มีต้นไม้เสมอ เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้ ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ คอนวูด
ครบเครื่องเรื่องบ้าน สนับสนุนโดยคอนวูดนวัตกรรมเพื่อโลกสวย
เพื่อให้เข้าธีมในวันเสาร์นี้ช่วงครบเครื่องเรื่องบ้าน ก้อยธัญวลัยพินิจจะพาคุณผู้ชมไปชมไปช็อปเฟอร์นิเจอร์จีน ที่ร้านมาคาซ่าสุขุมวิท 16 ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านมาคาซ่าสุขุมวิท 16 ค่ะ วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปเลือกชมเฟอร์นิเจอร์สวยๆ และยังเสริมฮวงจุ้ยได้อีกด้วยค่ะ หน้าตาจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ก็อยู่กับคุณธนพลโคสุภมงคลค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านมาคาซ่าแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ความเป็นมาของร้านมาคาซ่านี่ค่ะ เกิดจากอะไรคะ
ผมชอบในตัวเฟอร์นิเจอร์ จีนที่นำเข้ามาเนี่ยนะครับเฟอร์นิเจอร์ของที่นี่เนี่ยของเราจะมีที่ทำจาก หวายแล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์นำเข้าจากประเทศจีน
งั้นเดี๋ยวเราไปดูเฟอร์นิเจอร์ของมาคาซ่ากันเลยค่ะ แล้วของชิ้นแรกนี่คืออะไรคะ
อันนี้เป็นตู้ยาจีนนะครับเป็นตู้ยาจีน
ตู้ยาจีนเป็นตู้เก่าเลยไหมคะ
อันนี้เป็นตู้เก่าเลยนะครับแต่จริงๆคือตู้เก่าอันนี้ก็คือเขาก็ ช่างไม้เนี่ยเขาก็ต้องซ่อมค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าสภาพที่มาตอนแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะ มันจะเหลือด้านหน้าซะเยอะแล้วก็มีโครงด้านในแล้วก็เป็นโครงเพราะว่าสภาพ
ค่ะ อืม
มันจะต้องซ่อมเยอะมากครับ ตัวนี้เป็น เฟอร์นิเจอร์หวายเทียมนะครับก็สามารถตั้งไว้อยู่ที่ภายนอกได้เลยเพราะว่าโครงสร้างก็เป็นอลูมิเนียมแล้วก็ใช้เป็นหวายเทียมสาน
แล้วถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาที่ร้านนะคะ สามารถเดินทางมาได้ยังไงบ้างคะ
ที่ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ ถนนสุขุมวิทนะครับก็อยู่ตรงสุขุมวิทซอย 16 เข้ามานะอยู่ประมาณ200 เมตรนะครับอยู่ทางซ้ายมือ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณธนพลมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสก็ได้มาเดินชมเฟอร์นิเจอร์สวยๆแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชื่นชอบกันนะคะ กับเฟอร์นิเจอร์ที่ก้อยพาคุณผู้ชมมาชมในวันนี้ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาชมก็สามารถแวะมาได้ที่ร้านมาคาซ่าสุขุมวิท 16 ค่ะ และสีสันของการช้อปปิ้งก็จะมีมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์แน่นอนสำหรับวันนี้หมดเวลาของก้อยลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ส่งท้ายรายการด้วยตั๊กแตนที่ไปถามดรซีเมนว่า interlock block คอนกรีตที่เป็นผลิตภัณฑ์คอนกรีตที่ง่ายต่อการใช้มันคืออะไรคะ
ช่วงรอบรู้เรื่องบ้าน สนับสนุนโดยปูนอินทรีย์ปูนดีได้ดั่งใจ
ช่วง108ปัญหาบ้าน ตอบโดยดรซีเมนต์ช่วงรอบรู้เรื่องบ้าน ตักตานขอนำเสนอความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านในวันนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์คอนกรีตที่ใช้กันเป็นที่แพร่หลายในปัจจุบันนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้ตักแตนคงตอบคำถามเองไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นตักแตนมีดรซีเมนต์ค่ะ จากปูนอินทรีย์บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน มาเป็นคนตอบคำถามค่ะสำหรับวันนี้ขอแนะนำดรซีเมนต์ค่ะ นั่นก็คือคุณภาคภูมิสุขสมวัฒน์ตำแหน่งวิศวกรสนับสนุนเทคนิค บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณภาคภูมิคะตักแตนถามนิดนึงค่ะ
ครับ
ว่าตอนนี้มี SMS จากทางบ้านถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์คอนกรีตที่เป็นที่แพร่หลายในปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับ ครับ
คำถามถาม